เลี้ยงไก่พันธุ์ไข่โรดไอแลนด์ครับสุดยอดเลยครับดูครับไก่ ดูงามครับนี่ สายพันธุ์สุดยอดเลยครับ ว่า ให้ไข่ยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับสายพันธุ์โรดไอแลนด์ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ นี่ครับมาดูไก่โรดไอแลนด์แดงโอ้ไก่พันธุ์ไข่ครับสุดยอดเลยครับนี่ครับ สองร้อยตัวเดี๋ยวใครเป็นคนเลี้ยงเดี๋ยวจะไปคุยกันครับนี่ครับกำลังให้อาหารกำลังจะให้อาหาร อ้าวอ้าว นี่ โอ้ยคักเลยไข่กันครับเป็นไงเป็น สุดยอด ครับลุงพลไพรสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวเองนะ
ครับผมสวัสดีครับ
อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ครับ
ครับผม อีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้เป็นวันที่สองครับของการที่มาเยี่ยมเยือนทวีสุขฟาร์ม
ครับ นี่
อ่า ฟาร์มนี่เป็นยังเอิญจังเอิญว่าทวีสุขฟาร์ม
ครับ
มีงัวมีป่ามีกบ
ครับ
มีไก่
ครับ
ครับเลี้ยง ครบวงจรทุกสิ่งทุกอย่าง
เนี่ย เมื่อนี้เมื่อนี้ผมอยากให้มาแนะนำเรื่องเรื่องไก่
ครับ มือ ครับผม
<coughs> สายพันธุ์ไก่
เมื่อนี้ก็ขอนำเสนอครับการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เนาะครับในครอบครัวในครัวเรือน
ครับ ครับ
พันธุ์ที่ผมเลี้ยงเป็นรถไอรอนแดงครับ
อืม
เพราะว่า แถวแถวภาคอีสานเฮาก็จะเลี้ยงสายพันธุ์นี้อยู่ตลอดครับ
ครับ
เลี้ยงหลายพันธุ์แล้วก็มี เพื่อนๆที่เพิ่นประสบผลสำเร็จมาก่อน
ครับ
เพิ่นแนะนำว่า ให้เลี้ยงสายพันธุ์นี้ล่ะอืม
อืม เลี้ย
บ่แม่นบ่แม่นสายพันธุ์ซีพีครับ
เลี้ยงเลี้ยงจักตัวครับ
อืมผมเอามาตอนแรกผมเอามาสองร้อยกว่าโตครับ
<coughs> เดี๋ยวนี้
<coughs> ประมาณสองร้อย แปดสิบตัวที่ผมจัดเข้าคอกที่แรก
อืม
ลำดับแรกมันกัด ธรรมดาเนาะครับเขาเลี้ยงสิ่งมีชีวิตกับมีการตายพร้อมบางตัวก็ตาย
ครับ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  ครับ
อืมเสียหายไปนำแต่ว่าส่วนนี้ที่ ที่เหลืออยู่ณตอนนี้นั่นมีหลานสาว
ครับ
มันนับมือนั่นปล่อยออกไป
ครับ
มันบอกว่าไก่ยังอยู่สองร้อยยี่สิบตัวครับช่วงนี้นะ
<laughs> อายุหลายไปแล้วครับขนาดนี้ประมาณนี้
ผมเอาไก่ลงเดือนเมษายนครับ
หมายถึงว่าตัวน้อยๆป่ะครับ
ผมเอาลูกเจี๊ยบลงเลยเด้
โอ้ตัวน้อยๆ
ครับผม
<coughs> ลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆเนี่ยป่ะครับ
ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ลูกเจี๊ยบครับเพราะว่าการที่เฮาสิซื้อไก่
ตัว อืม
ที่เฮาสิซื้อไก่ไข่ลงแล้วไก่ที่พร้อมไข่เนาะครับ
ครับครับ
ทั้งต้นทั้งต้นฟาร์มเพิ่นมาจักแม่นเพิ่นเลี้ยงมาแบบใด
อืม
อืมแล้วผมเคยเอามาลงมันจะ มันจะมาปรับเปลี่ยนสถานการณ์การกิน
ครับครับ
เปลี่ยนพฤติกรรมการกินมันจะบ่คือกันครับเฮ็ดให้ไก่เฮาตายหลายสูญเสียไปหลายโต
อืม
อืม
ตอนแรกๆนี่คือตัวน้อยๆลูกเจี๊ยบน้อยๆมาเอามาสอง
ผมเอาลูกเจี๊ยบมาเลยครับ
สองจักโตครับ
ผมสั่งมาที่แรกนั้น สองร้อยประมาณสองร้อยแปดสิบครับ
สองร้อยแปดสิบตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวละหกสิบบาทพุ่นเด้
บ่ตัวน้อยๆนะ
น้อยๆเจี๊ยบๆนี่ออกออกจากไข่อาทิตย์หนึ่งเขาก็เอามาส่ง
ตอนตอนเมษา
ตอนเมษา
แล้วมันเฮาการให้อาหารตั้งแต่เริ่มต้นเฮาให้จังไดครับ
ตอนให้อาหารแต่เริ่มต้นผมให้มาเนาะผมก็ให้อาหารไก่พื้นบ้านธรรมดาละอาหารเม็ดเม็ดน้อยนะ
ครับ ครับครับครับ
อืม ให้อาหารไก่พื้นบ้านธรรมดาแล้วก็มี เศษผักเศษอะเศษหมากไม้แน่
ครับ
ได้มากก็เอามาให้มันกินตอดกินเล่นื
อ ม
อืมคือให้มันคลายเครียด แล้วบาดนี้ใหญ่มาก
เดือน ครับ
พอ พออายุมันได้ห้าเดือนขึ้นไป
ครับ
อายุมันได้เต็มห้าเดือนขึ้นไปเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของมันเป็น เอาอาหารเม็ดเพื่อไก่ไข่มาสมเพราะว่าการที่
ครับ
จะ เลี้ยงอาหารนี่คือเฮาเฮาเลี้ยงเอาไข่มันมันก็มีสูตรอาหารเฉพาะส่วนของไก่ไข่เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
อืม ก็เอาอาหารไก่ไข่มาผสมเพื่อว่าให้มันสร้างไข่สร้าง ฮอร์โมนไข่ขึ้นครับ
ครับครับ
อืม
อืม ก็คือ ห้าเดือนนี่คือมันสิไข่แม่นบ่ครับ
ห้าเดือนนี่ใกล้เริ่มเป็นสาวครับ
ครับครับ
ห้าเดือนใกล้สิเริ่มเป็นสาวเริ่มเริ่มอยากไข่แล้ว
อืม
อืมเริ่มเริ่มมีเพิ่นเอิ้นว่าจังได๋ล่ะเริ่มมีห้วยไข่น่ะนะ
ครับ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 เออมีห้อยไข่
เออเริ่มมีห้วยไข่หลังจากห้าเดือนไปแล้ว
อืม อืม
อืมแล้วบาดนี้ เฮาก็เอาอาหารไก่ไข่
ครับครับเบิ่งอาหารนำอ่า
อืมอาหารไก่ไข่นี่คือ นี่คืออาหารไก่ไข่ครับใส่ผมผมใส่อันนี้ใส่สูตรนี้
ครับ
เพราะว่ามันก็ราคาบ่สูงเกินไป
กระสอบหนึ่งสักบาทครับ
กระสอบหนึ่งนะมื้อนี้สี่ร้อยยี่สิบบาทครับ
ครับ นี่จักกิโลครับเนี่ย
สามสิบกิโล
สามสิบกิโลนี่กินกินจักมื้อ คันโดยแบบ
กิน
แบบที่แบบมาตรฐานเลย
ถ้าเขาเลี้ยงแบบมาตรฐานก็คือ
แม่น
หนึ่ง ไก่มันจะกินมือละขีดครับ
อ๋อ
ไก่ไก่ไข่จะกินมือละขีด
หมายถึงต่อตัว
ต่อโตครับ
มือละขีดมือละขีดไล่ไปเลยที
มือละขีด
โอ้
แล้วบาทนี้ เขานับเบิ่งไก่อยู่ในนี้ขนาดสองร้อยกว่า
ครับ ครับ
สองร้อยกว่าโตก็เท่ากับยี่สิบกว่า กิโลเนาะ
ครับ
ยี่สิบกว่ากิโล
ครับ
แล้วอาหารสอบนี่มันมีอยู่สามสิบกิโล
ครับ
ในเมื่อมีอยู่สามสิบกิโลมันเกิด จะเหลืออยู่ขอด
<laughs> ต่อมือ
อยู่ขอดอัน ขอดกระสอบ
ครับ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 อ่า
อ่า มันจะบ่หมด
อ๋อจะเหลืออยู่อันกระถางนี่เออเออเออ
อืมบ่หมดมือละสอบ คือมันสิมีส่วนเหลือให้เฮาทดไปมือใหม่หั้นนะ
มือละสี่ร้อยนะ ครับครับครับโอ
อืม มือละป้ระมาณสี่ร้อยหรือสามร้อยกว่าบาท
ครับ ครับ
ต้นทุนมันค่าอาหาร
แล้ววันนี้การออกไข่ของเฮาในวันนี้ช่วงใดที่มันออกเล็ง
มันก็จะออกไปเรื่อยๆครับแต่ว่าตอนนี้ไก่ผมเพิ่งจะเริ่มไข่
ครับ
ไก่ผมเพิ่งจะเริ่มไข่ประมาณหนึ่งเดือนกับไข่บ่ทันได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อตัว อ๋อตัวตัวนี้คือไก่นี่อยู่อยู่ประมาณห้าหกเดือนมันบ่ครับนี่ไก่เฮานี่
บ่แม่นมันเจ็ดเดือน
อ๋อเจ็ดเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนแล้วบ่
ออกออกเต็มที่เท่าไหร่ครับมีสองร้อยกว่าตัวนี่ ออกแบบหลายที่สุดเลย
ความจริงมันเนาะครับ
ครับ
เท่าที่ผมศึกษามาไก่น่ะจะออกไข่อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือว่าเต็มที่
แน่นบ่ครับ
สิบ่ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เด้ สิออกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างว่าผมเลี้ยงเดี๋ยวตอนนี้ร้านนับว่ามีไก่สองร้อยยี่สิบตัวก็
ครับ ครับ
ตัดไปประมาณยังคาถาได้ไข่เก้าสิบ ร้อยเก้าสิบหน่วยก็คือ
ครับ
เต็มเต็มความภาคภูมิใจแล้วว่า
เออ
ไก่เฮาไข่เต็มที่แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไก่ผมไข่อยู่ประมาณร้อยยี่สิบ
ครับครับ
ร้อยสามสิบ
ครับ
บางตัวก็ยังบ่ทันได้ไข่เต็มที่คือตัวที่ออกงอนน้อยๆนี่ก็ยังบ่ทันได้ไข่จังซั่นนะ
ครับ ครับครับครับอ๋อถ้าเป็นตัวน้อยๆอืมอืมอืม
อืมนี่นี่ตัวแบบนี้ก็ยังบ่ทันได้ไข่นี่
นี่นี่ถ้าเป็นจังซี่
ครับผม
อ๋อตัวนี้
ออกงอนขนาดนี้ยังบ่ทันได้ไข่มันก็
คันตัวไข่แล้วคือเป็นแบบลักษณะใดครับ
มันสิออกงอนแปรยาวไปเลยครับนี่งอนอยากล่มนี่คือออกไข่เต็มที่แล้วนี่งอนอยากล่มนะ
อื มอืมอืมอืม นี่นี่หัวล้มๆนี่
ครับผมถ้าออกงอนแดงล่มไปแล้วนี่ก็คือไข่เต็มที่แล้ว
ไข่แล้ว อ๋อถ้าเป็นงอนเป็นล่มลงจักหน่อยนี่
ครับผม
อืมนั่นงอนเพิ่นจะเริ่ม
หน้ามันจะแดงๆดอกตัวที่มันไข่ทุกมือนะ
โอ้เดี๋ยวนี่ครับเอาไก่ตัวผู้ก็มี
เออ ไก่ตัวผู้น่ะเป็นเป็นไก่เขาแถมมากครับ <laughs> ไก่ตัวผู้มันเป็นไก่เขาแถมมากความจริงมันบ่แม่นไก่ไข่แต่ว่าผมสิจับได้จับออกอยู่ไก่ตัวผู้ก็ได้
<laughs> ครับครับ อ๋อนี่คือวิธีการเลี้ยง
อืม
ตามความรู้สึกตามเลี้ยงมานี่หกเดือนเจ็ดเดือนแล้วรู้สึกว่ามีมือใดขาดทุนบ่
ครับผม
ตามคิดเจ้าของ
หกเดือนเจ็ดเดือนแรกนี่คือขาดทุนมาตลอด
แม่นบ่ครับ
ครับผม เพราะว่า
อ๋อ
ผมเอาไก่น้อยมาเลี้ยงเนาะก็คือมีแต่แต่ควักกระเป๋า
ครับ
ให้มันกิน หลังจาก
<laughs>
มันเริ่มไข่มา
ครับ
ตอนตอนนี้มันเลี้ยงโตได้แล้วเอาเว้าโลดว่าตอนนี้มันเลี้ยงโตได้แล้ว
ครับครับครับได้แล้วอ่า
แต่ว่าหันกำไรยังบ่หลายเพราะว่ามันไข่ยังบ่ทันได้เต็ม
ครับ อ่ามันมาเตรียม
เปอร์เซ็นต์มัน อืม
เอ่อทันอีกจักหน่อยนี่ก็จะได้
จักหน่อยนี่มันก็สิเริ่มถอนทุนขึ้นให้เฮาเพราะว่าอายุไก่ไข่นี่มันสิอยู่สองปีขึ้นครับ
อ๋ออ่า สองปีกว่า
ครับผม
อืมเขาก็จะเก็บกำไรตอนหลังจากเจ็ดเดือนไป
เฮาก็ได้เก็บกำไรไปเรื่อยๆมันเป็น
ครับ
เป็นรายได้ของครัวเรือนเฮาบ่หวังอีหยังหลายครับในกรณีที่เฮาเฮ็ดในครอบครัวครับ
อืม ครับครับครับ
ก็บ่ก็บ่ใช่ว่าโอ้ต้องเอากอบโกยเป็นกอบเป็นกำก็บ่แม่นอย่างน้อยตอนนี้ผมมีกำไรเล็กๆน้อยๆผมก็ได้ค่าขนมให้หลานแล้วแล้วก็ได้ให้หลานได้ทอดกิน
เออครับ ครับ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  ครับ
อืมได้เอาไปทำบุญได้เอาเหลือกินในครัวเรือนจังซั่นนะครับมีความสุข
เออ มีความสุขเลยที เอาแล้วเวลาเขาเก็บไข่เขาเก็บจังได๋บัดครับมันมันเวลามันออกไข่
อืม เวลาเก็บไข่เนาะครับนี่
ครับครับครับ
มามาด้านนี้ครับ ผมสิเฮ็ดแบบง่ายๆเด้อ
อ๋อ ครับ
อ่าผมสิเฮ็ดแบบง่ายๆนี่คือกระถาดไข่นี่ถาดไข่วังใดหันทั้งร้านก็มาเก็บไปแล้วครับแต่ว่าอันนี้เป็นไข่ไหม้เด้อนี่
<laughs> อ๋อเป็นไข่ไหมนี่เออชมเลยครับโอ้เพิ่นจะมาไข่ซะนี่เลย
เออเป็นไข่ไหม้นี่ ครับผมอันนี้ก็บ่เป็นกำลังไข่อยู่บ่นี่เอออันนี้ก็กำลังไข่อยู่นี่
เออกำลังไข่
<laughs> เป็นกำลังไข่แต่ว่าเก็บไปแล้วครับมื้อนี้หาแผงแล้ว
เออ โอ้ได้หาแพงแล้ว
เออมื้อนี้เก็บไปหาแผงแล้วสามห้าสิบห้า
เนี่ยก็ก็คือเฮ็ดแบบนี้เลยเป็นชั้นแบบนี้เลย
เออ ครับผม ผมเฮ็ดไว้จังซี่อันนี้มันเป็นคอกหมูเก่าครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
ผมมาปรับ ปรับเปลี่ยนคอกคอกหมูเก่าให้เป็นคอกไก่ว่าซั่นเถาะ
อื ม มีบ่เพิ่นไข่สระน้ำอันเทิงนอกนี่ครับ
มีครับ
อืม
ลังโตเนาะ
มันบ่จิกจะกินบ่
บ่กินเด้อครับ
อ๋อแต่ว่า
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอายกตัวอย่างว่าบางตัวมันอาจสิขึ้นมาไข่ข้างไว้นำสิคันทาเคี้ยตกแตกจังกิน
ครับ เออ
คันทาบ่แตกบ่กินครับบ่ซับไก่กิน
แม่นบ่ครับอืมคันมันบ่แตกมันก็บ่กิน
อืม คันทาบ่แตกบ่กินครับ
อืม
นี่มันกำลังไข่อยู่บักตัวก็ยังไข่ไข่
เออ
ผมได้เก็บไปจนฮอดค่ำพุ่นละ
นี่เห็นบ่ครับ
อันรอบสุดท้ายก็ก่อนที่สิค่ำก่อนที่สิมืด
<laughs> ใช้ค่าเฉลี่ยก็ได้ประมาณสี่ห้าแผงต่อมื้ออืมในการในการ
ครับผม ประมาณสี่แผงห้าแผงตอนนี้ยังบ่ทันได้เต็มร้อยนั่นคือตัวนั้นยังบ่ทันได้ไข่เลยนั่น
ครับครับ ครับ
ตัวนั้นบ่ทันได้ไข่แน่นอนตัวนั้นนะ
นี่ คันเพิ่นมาง้อยจังซี่แสดงว่าเพิ่นอยากมาไข่แม่นบ่ครับนี่เลยจังได
บ่ครับคือการมาง่อยเนาะปกตินิสัยของไก่มันก็ง่อยไปตามพื้นที่นะ
อ๋อ <laughs> ครับครับครับ
เพราะว่าทั้งนั้นมันก็หนาแน่นก็แบ่งแบ่งพื้นที่ออกมามาง่อยเรียนจังซั่นนะ
เออโอ้มันก็มาเพิ่นนี่เนาะ อืม
ง่อยเพิ่น
ครับ
ตามภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่ามาง่อยค้อน
เออ
เออ
ลุงลุงไผครับอันโรคภัยไข้เจ็บของไก่เฮาเป็นจังไดมีบ่
โรคภัยไข้เจ็บเท่าที่ผมเบิ่งมาเนาะก็บ่ค่อยมีเด้อครับ
ครับ
ก็
อืม
คาถามากก็คือพวกไข้หวัดนกพวกอันนั้นมากก็อยากเอาการอยู่แต่ว่า
เออ อืม
คือตอนตอนที่ผมเลี้ยงตอนแรกๆนี่ผมก็ต้องให้วัคซีนให้อัน
ครับ
ยาเอิ้นว่าให้วิตามินอย่าให้ยา
ครับ ครับ
ป้องกันนะนะ
ครับ
ผมก็ให้มาแล้วจนจนไก่เริ่มไข่ผมจึงเศร้าให้
อื มอืม
ให้มาตลอด
ครับก็ก็ถือว่าได้การอยู่เนาะเลี้ยง
ครับผม
เลี้ยงการเลี้ยงกันไก่แบบสายพันธุ์นี่เนาะ
ครับผม
มันมีหลายสายพันธุ์แต่ว่าสายพันธุ์นี่มันสิเป็นสายพันธุ์ที่ออกไข่ดีบ่ครับหรือจังไดตามความคิดตามรู้สึก
ก็เท่าที่เท่าที่หมู่หมู่พวกเขาเจ้าผู้เลี้ยงมาก่อนแนะนำเขาก็แนะนำมาพันธุ์นี้ครับ
ครับ สายพันธุ์นี้
ครับผม
แล้วผู้มีผู้เขาเจ้าอยากได้เพื่อเขาจะอยากผู้เขาเจ้าอยากเลี้ยงเขามีหม่องเขาเจ้าเอาบ่เขาก็ติดต่อคุณนั่นนั่นบ่ที่อันเพิ่นนั่นมีอยู่เนาะ
มีอยู่ครับมีเบอร์ติดต่ออยู่แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องแกะออกจากโทรศัพท์จังสิฮู้
เอามีเบอร์อยู่ <laughs> เออ
<laughs> ถ้ามีผู้สนใจว่าอยากเลี้ยงกับผมก็มีบ่แนะนำให้เอาอยู่แต่
อืม อืมเอาลุงไพ่ฝากฝากถึงเกษตรกรที่เขาเจ้าอยากเลี้ยงไก่เนี่ยประสบการณ์เฮาที่เลี้ยงมากับการลงทุนกับการค่าใช้จ่ายกับเอ่อรายได้เฮาที่ได้รับมานี่เป็นจังไดเลี้ยงไก่นี่
คือการเลี้ยงไก่เนาะครับเว้ากันตรงๆโลดเด้อ
ครับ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 
ผมจะบ่หวังว่าสิมีรายได้เป็นกอบเป็นกำขออย่างเดียวคือเฮ็ดให้เฮามี อาหารในครอบครัวคือผมเว้ามื้อวานนี่ล่ะ
ครับครับครับ
ว่าหนึ่งเฮามีอาหารในครอบครัวเฮาเฮามีแหล่งโปรตีนในครอบครัวเฮาจังซี่
ครับ ครับ
มันก็เป็นการทุนรายจ่ายของครอบครัวลงไปอีกว่าเฮาประหยัดขึ้นมาอีกขั้นตอนหนึ่ง
ครับ ครับ
คือผมเลี้ยงปลาผมก็หวังว่าได้ปลากินในครอบครัวเลี้ยงไก่ก็อย่างหน่อยก็ได้ทอดให้หลานกินกำไรมันก็คือได้เก็บเป็นทุนมันคืนมา
อ่า ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยามเฮาอยากหรือว่ามีพี่มีน้องมาจั่งซี้เฮาก็ยกเป็นแผงออกไปต้อนรับเลยว่าเออเอาเอากินลวกไข่ใส่
เออ เออ
กาแฟจังซี้นะ
เออต้มมาม่า
ครับผม
<laughs> สุดยอดเลยหลานครับ
ให้ลวกมาม่าจังซี้นะเฮาก็บ่ได้ต้องแล่นไปอีกอย่างหนึ่งบาดนี้
สุดยอดสุดยอด ครับ
ของเราของเก็บทุกวัน
อ่า
เป็นของแท้สดใหม่
ครับ
อ่า
เก็บ
ผมกล้าเว้าเต็มปากเลยว่าเป็นของแท้สดใหม่เพราะว่าบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเว้าให้ทั้งตลาดเนาะ
ครับ
คือไข่ตลาดนี่อย่างน้อยกว่าสิมาฮอดตลาดนี่ก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดมื้อ
อืม ครับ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 
อาทิตย์หนึ่ง ลางเทื่อเอามาทุบออกลางเทื่อก็อยากเป็นน้ำกระเทิน
ครับ
เพื่อเพื่อสิถึงมือผู้บริโภค
ครับ
แต่ว่านี่เวลาเฮาเอาไปทุบออกนี่ไข่แดงยังมุ่นมองกล้องอยู่เลยนี่แล้วก็ไข่ขาวตีกันแทบสิบ่
เออ ครับ
ละลายออกจากกันเลยล่ะ
ครับ ครับ
อืมคือมันเป็นของที่ใหม่
อืมไม่สดทุกวันพูดง่ายๆ
ใหม่สดทุกวันครับ
แล้วแล้วบัดนี้อันตัวที่เป็นการตลาดเฮา
การตลาดบ่
ลุงไผ่ ครับ
ที่ผมเลี้ยงอยู่เดียวนี่บ่
ครับ
ในชุมชนบ่พอขาย
นั่น
เอาผมสิเว้าผมผมกล้าเว้าเลย
ครับครับ ครับ
มื้อวานนี่เขาเจ้าสั่งมาว่าให้แม่บ้านผมเอาไปส่ง
ครับ
แต่ว่าไปหมดอยู่กลางทางมื้อนี่ต้องต้องเล็งไปหาเขาเจ้าคนที่คนที่โทรมาสั่ง
หมดหมด หมดกลางทาง
ขับหมดกลางทางไปบ่ฮอดเฮือน
โอ้ผู้ส่งผู้โทรสั่งมาได้เลย
ผู้ผู้โทรสั่ง ครับผมบ่ได้คืออยู่ในชุมชนก็บ่เพียงพอครับ
ครับครับ
ตอนที่ผมเลี้ยงที่แรกแม่บ้านผมก็เคยว่าคิดง้อ
เออ
ว่าสิเอาไปขายใส่
ครับ
เออแล้วบัดเลี้ยงซะแท้หนึ่งของของเฮาเป็นของที่เอิ้นว่าของแท้สดใหม่
เออเออ
ปากต่อปากเว้าไปว่าโอ้ย
ครับ
มันดีกว่ากินของตลาดเว้ย
ครับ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 
เอา สรุปเลยว่าของเฮาดีกว่า
อ่า
อืมเขาเลยติดตาม
อื
โทรหา
มอืมอืมอืม
อืมมื้อนี้ก็นั่นเด้ได้เอาไปขายกับแล่นไปกับข้าวเดียวบ่
เบิดละ เออเบิด
บ่ทันได้พอสามสิบนาทีก็กลับมาแล้วครับ
เบิดแล้วจ้ะ
ครับผม
<laughs> สุดยอดสุดยอดโอ้ได้ความรู้เรื่องการเลี้ยงไก่ผู้ใดอยากเลี้ยงกะเอ่อลองศึกษาเบิ่งเนาะอ่าลุงไผ่มาอยู่บ้านดอนตาลหมู่สิบเอ็ด
หมดแล้ว อืม ครับผม
ตำบลบางโคนอำเภอบางโคนจังหวัดสกลนครเพิ่นเลี้ยงไก่สองร้อยกว่าตัวถือว่าอยู่ดีมีแห้งมีความสุขกับการเลี้ยงเพิ่นเพิ่นทำปศุสัตว์หลายอย่างครับเพิ่นเลี้ยงงัวงัวแล้วก็เลี้ยงปลานิ่นเลี้ยงปลาไว้กินแน่ไว้ขายน้ำแน่ผสมผสานกันไปสุดยอดเลยเอามีแนวฝากให้เกษตรกรผู้เลี้ยงทุกอย่างแหละครับในในประเทศไทยเกษตรกรเรื่องการทำปศุสัตว์เนี่ย
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
แต่ว่าเอาเอาตามความคิดของผมเนาะ
ครับครับ
เฮาเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นความสุขของเฮาเป็นความสุขพื้นฐาน
ครับ
เฮามีสิ่งมีของมีแนวเบิง
ครับ
อืมสิเป็นความสุขพื้นฐานของครอบครัวอย่างหน่อยเฮาก็ใช้เวลาที่เฮาสิเอาไปเล่นเรื่อยเปื่อย
ครับครับ
มาอยู่กับสิ่งกับของเจ้าของเห็นอยู่ทุกมื้อ
ครับ
ก็เกิดความสุขในครอบครัวอย่างที่สองก็เกิดอาหารในครอบครัวเฮาเลี้ยงเองกินเองปลูกเองขายเองกินเอง
ครับ ครับ ครับผม
อืมเฮ็ดให้
อืม
ส่วนที่เฮาสิไปซื้อทางตลาด เฮาก็ประหยัดไปอีกขั้นตอนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ในกรณีที่เฮาเฮ็ดเองเฮาก็ฮู้ว่าอันนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
เฮาก็สามารถที่สิกินได้แบบสบายใจนะนะครับ
ม ครับครับครับ
นี่คือเหตุผลที่ผมเฮ็ดเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
เฮาเฮ็ดสิ่งเหล่านี้เฮ็ดอยู่ในพื้นที่เจ้าของ
ครับ
เฮาบ่ต้องไปเป็น ลูกน้องไผ
ครับ
เป็นลูกน้องของเจ้าของเป็นเจ้านายของเจ้าของ
ครับ
นี่ความสุขมันเกิดมาตรงจุดนี้ครับบอกตรงๆโลด
อื มสุดยอด สุดยอดเอาทางช่อง
อืม
สร้างรายได้ไม่สิ้นสุด ต้องขอบคุณ ลุงพลภัย
ครับผม ครับผม
สุดอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมขอบคุณครับ
ครับที่มา มารบกวนมาให้ความรู้กับ
ครับผม
<laughs> นี่ครับการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่สุดยอดเลย เอาขอบคุณหลายๆครับ อีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆขอบคุณครับครับผม
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอบคุณสุดยอด
นั่นเดี๋ยวผู้ นั่นเดี๋ยวผู้แก้ไขก็ได้
นะ ขอบคุณคุณลุงพลภัยครับบ้านดอนตาลหมู่สิบเอ็ดครับวันนี้มาดูการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่นะครับสองร้อยกว่าตัวก็ได้ความรู้ ก็วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดก็ต้องขอบพระคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับการเลี้ยงไก่ พันธุ์ไข่สุดยอดเลยสายพันธุ์ดีเยี่ยมยอดครับก็อย่าลืมกดติดตามครับสวัสดีครับ